สำเร็จและกำลังใจในชีวิตประจำวัน ทุกคนใฝ่หาความสำเร็จ แต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดลอยๆ ไม่ใช่เพียงโชคชะตา ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ พระพุทธเจ้าชี้ทางไว้ ธรรมที่เป็นหลักฐาน ของความเจริญก้าวหน้า เรียกว่า อิทธิบาทสี่ เมื่อเรานำมาใช้ ทั้งงานทั้งชีวิต ทั้งกำลังใจ จะมีพลังทันที อิทธิบาทสี่คืออะไร หนึ่ง ฉันทะ ความรักความพอใจ สอง วิริยะ ความเพียรความพยายาม สาม จิตตะ การตั้งใจแน่วแน่ สี่ วิมังสา การ